จ้า
วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิ ขั้นตอนการวัดอุณหภูมิเลยจ้านี่ นี่ก็จะมาลงชื่อ
หันผู้เหลือลง
เอาถือไว้ถือไว้
ค่อยบ่ทันละมาเลย
แม่ลายลูกแม่ลงชื่อท้ายแม่ท้ายแม่
เอาผู้เหลือมาลงคือ
ไม่ชื่อแต้วใช่ไหม
อืม ผู้เหลือ
ไม่ยุชื่ออย่างแป๊บนึงค่ะลงทะเบียนหนึ่งท่านครับ
อืม ลงสองผีย่านเพิ่นลงสองผี
หนูนี่แหละแล้วมือหนูเลยเออ
เต้นนี่กูเลยหี ก็อย่าลงสอง
อ๋อเนี่ยของแม่หนิงอยู่นี่
เออ
ไม่เนาะเอาลงค่อยก็ได้
ผู้เดียวเพิ่นให้ลงผู้เดียว
มันหามันหาอะไรสิ
บอกเป็น
กลับกันซั่นเลยเนาะ
บอกเป็นหยังบอกเป็นหยังหรอก
เรียบร้อย
ให้มันลงข้อมูล
เรียบร้อยแล้วบ่ค่ะ
จ้ามากี่ท่านคะ
หกจ้า
หกนะคะ อาสาท่านใดขึ้นไหมคะ
อืม
ใครใครจะขึ้นไหมคะ เดี๋ยวหนูไปฝากกับคุณกับคุณพี่สะดวกเอ่อร่วมทริปกับ
จ้าบัดนี้พี่เพิ่นก็พานำทางเด้อจ้านี่ขั้นตอนการต่อไป อืมอืมนี่แหละจ้าบรรยากาศถ้ำนาคีแม่นบ่จ้านี่ อืม อยู่อำเภอบ้านแพงเฮานี่เด้อค่ะมื้อนี้ก็พักการซื้อรถ มาเที่ยวก่อนจ้า
ลงทะเบียนผู้นึงแล้วค่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวแม่ลงทะเบียน
สวัสดีค่ะ กี่ท่านคะ หกท่าน มีผู้ใหญ่กี่ท่านคะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ แต่ก่อนบ่เป็นแนวนี้เด้อ
บ่จ้าหืมมาแต่กาฬสินธุ์จ้า แต่คนบ้านแพงนี่ล่ะ <laughs> จ้า คนบ้านแพงไปอยู่กาฬสินธุ์ เก็บเก็บพาเด็กหน่อยมาเที่ยว
เข้าห้องน้ำกันอยู่ก่อน
บ่จ้า
ขึ้นเลยเนาะ
จ้า
รองเท้าใส่ได้บ่แบบนี้ถ้าใส่ไม่ได้กับแม่แม่แม่
ไปกลับสามชั่วโมง พร้อมลุย พร้อมลุยไปเด็กๆ พร้อมไปนี่ พร้อมลุย ลองสิพร้อมลุยไป ดี <laughs> นี่แหละจ้ะ บรรยากาศ เดี๋ยวพาขึ้นไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้า ตามมาตามมา เดี๋ยวย่างขึ้นไป
แม่ แม่ แม่
กำลังสิขึ้นใช้เวลาสามชั่วโมงไปกลับจ้ะ
แม่เกด แม่เกด
อืม
แม่
บรรยากาศ
แม่
ฮะ
ทำหน้าหน้าที่
บ่รู้แม่บ่เคยไปคือกันแม่หัวก็เคยมานี่ล่ะ ตอนนี้ก็เมื่อยอ่อนแอแหละ
โอ้เย็นอ่ะเหมือนทำอะไรเย็น
นี่ก็เขามาแล้ว
อยู่ในอยู่ในภูลังกาเนาะ
นี่ไง
กำลังสิ
เออ
น้ำไปน้ำไป เด็กน้อยกำลังนำทาง นี่แหละจ้ะ แวบ ว้าย
โอ้
เฮ้ย
เนี่ย
เป็นไงจ้าเมื่อยบ่นี่
ครับอีกนิดเดียว
เตี้ยแม่
สั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่แค่ออเดิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง
แต่ไม่มีน้ำค่ะได้ดูแล้ว
นี่ เพิ่นว่ามาหน้าฝน
ต้องมาหน้าฝน
น้ำตกก็จะไหลตกลงมาทางนี้ละจ้าเพิ่นว่าหน้าฝน
น้ำตกผาสวรรค์
ตอนนี้เฮามาหน้าแล้ง จ้ะ นี่ก็เป็นออเดิร์ฟจ้านี่ ตอนนี้ยังอีกยาวไกลอยู่จ้า
คืนนี้คืนนี้
บรรยากาศ พักเมื่อยก่อนจะเข้า
พักเมื่อย
พักก่อนพักก่อน
เมื่อยบ่
กองทัพเดินในท้องแล้วผู้ใดก็ได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
สองร้อยเมตรนึงเด้อ เปิดเปิดทุกคน
ตอนนี้ก็ใช้เวลาขึ้นมาแล้ว ประมาณสามสิบสี่สิบนาทีแล้วจ้ะ เดินทางขึ้น ไปกลับใช้เวลาสามชั่วโมง นี่แหละจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นี่หน้าผานี่น้ำแอ่ง
ไหนมาตรงนี้มาตรงนี้ ลักษณะทางของสันฐาน
อืม
แม่
ครับ
น้ำบาดาลด้วยนะ
แม่นบ่
สีฟ้านะ
เห็นบ่ เป็นน้ำบ่อพญานาคเขาว่า
มานี่มานี่ก่อน ยายแมงมานี่มานี่
นี่ยัง
มาตรงนี้
นี่ยังก็
น้ำบ่อพญานาค
น้ำบ่อพญานาคสีฟ้า
น้ำบ่อพญานาคนาคีแบบมีคนตัวเออนั่นแหละ
อืม อืม อืม
ถ้าน้ำหน้าฝนนี่เต็มเลยนะนี่
นี่ก็
งามจริง
เป็นหน่อไม้รอบร้อย
ที่เป็นแบบสีฟ้ามันบนน้ำบาดาล
เออสีฟ้า น้ำโขดหินเหรอ หน้าฝนก็หน่อไม้หลายตัวอย่างนี้หินบอกก่อนนั่น
สู้ๆ
เออ
ทริปนี้ก็พามาเที่ยวโดยเฉพาะเด้อจ้าทริปนี้
ไผปิดจมูกได้คนนั้นเลยเก่งนะวะ
พามาเบิงไปน้ำกันทริปนี้นะจ๊ะไปเที่ยวกันดีกว่า ไปเที่ยวกันไหม
ไป
จะไปเที่ยวไหน
ทำนะคะ
คุณนาคีเธอนี่
<laughs> อันนี้นาคีจ้าถ้ำนาคี นักท่องเที่ยวมันก็ เดินสวนทางกันไปเรื่อยๆได้จ้าระยะทาง ไกลเติบ อันนี้มันก็ลงมาแล้วทางเฮาก็กำลังขึ้นไปจ้า นี่นะจ้า
มา ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ตลอดการเดินทางก็ย่างสวนกันจังซี่แหละจ้ะ มีขึ้นมีลง
เฮ้ยแม่ถ่ายอันนี้กัน
บ่บ่ได้รัดทางนี้ทางคนแหละเขาลัดกันได้คนละโซนของผู้ละกา
นี่นะจ๊ะ
เออ
ตอนนี้ก็ปีนขึ้น ทางลาดสั้น
พายายมาขึ้นเขาเนาะนี่เนาะ
ยังไงเนาะ
ป้าโธ่ เออ
นั่งก่อนนะ
ใช้ผาขาดใจ
นั่นไงน่ะสีทองทองอ่ะ
สีทองทองนั่นบ่
อืมนั่นแหละ
โอ้
ถ้าต้องขึ้นไปอยู่นั่น
พูดน่ะ
อืม
เห็นแล้ว
เออไปเอา
เห็นสีแดงๆน่ะ
คุณเมฆภาพวิ่งแล้วนำหน้าแล้ว
แม่ถ้าต้องพากันขึ้นไปในยอด
เออ
คือจุดชมวิว
เมฆภาพวิ่งไปทางไหนล่ะ
อ่ะทางนี้ยังนี่
ระยะทาง
ทางทางลงเลย
ก็มีนักท่องเที่ยวพักอยู่เรื่อยๆเลยจ้ะ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
มา
นี่ก็เป็น ช่วงหน้าผา
มาแม่อีแม่
จ้ะ
ขอบ่ทาเจ้าเด้อ
ถ่ายอยู่
สามร้อยกิโลเมตร แม่ แม่
ฮะ
สามร้อยกิโลเมตร
โอเค
เออ
โอเค
โอ้ไกลเลย เน็ต พอกับเน็ต
เอาไปไปได้บัดนี้
อ่ามาเลย โอ้เก่งเก่งเก่ง
ไป
แม่แม่ขึ้นได้บอ
ไม่ได้
โอ้ย ไปคืนจิ๊บจ้อย
แม่โตให้ลูกผู้ลังกาตัว
เอาโทรศัพท์ของแม่
มาเลยเดี๋ยวโทรศัพท์ตกนะลูกนะจะถือดีๆโทรศัพท์
มาเอาใส่ถุงพวกนะ
หล่นแล้วเอาคืนไม่ได้ตรงเนี้ย
อ๋อแล้วมันทำไม
ไป
มา
ไปยายสิหับดอกไป
นั่น
ก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองมาจับ
จำให้หน่อยค่ะ
อืม
มา
เออ
อ้าวเนี่ย
เมื่อยหลายโขดหิน ตอนนี้เมื่อยหลายๆจ้ะ แต่ก็ใกล้แล้ว
ยังบอกไก่สามร้อยโล
ตามมาไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้า ข้างหลังเพิ่นก็กำลังนำมาคือกัน
มามา
เป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งเลย ถ้ำนาคีนะจ๊ะนี่ จ้ะ โอ้ยหัวกระเพาะแดด
มา แม่มันลื่นเด้อ
ปึ๊บ
แม่มันลื่นเด้อ
ครับ
มาเร็วๆเด้อ ท้าทายเลยนั่นน่ะ เฮ้ยแม่
อืม นี่ต้นไม้ ต้นไม้พันปี กอดหุ่มบ่นี่ลูก
กอดกันไหม
นี่ นี่เพราะว่าต้น ต้นยางก็จะ ต้นยางหน้าแดงนะจ๊ะนี่ ร้อยห้าสิบกว่าปีว่าซั่น นี่จ้ะ เออ มีเหล็กบ่เนาะนี่เนาะ
เหมือนกันแท้
นาคีลูกนาคี
ก็เหมือนกันแท้
อันนี้นาคีนะคะ
นะคะนาคีก็เหมือนกัน
อ๋อ พี่พี่ยืนนี่น้องถ่ายให้เขา
สิกอดประมาณอยู่ สิบคนได้บ่ล่ะนี่
โอ้ยพี่โอ
อันนี้วิดีโอจ้ะเอาเลยจ้ะ
จะบอกว่ามีแต่คนว่าพี่ผอม
จ้ะ
พี่ถือถือถือให้หน่อย
โอ้จ้ะขอบคุณจ้ะ
ไปเลยค่ะ โอ้ตกไปเนี่ยไปได้เลยเนี่ย
ใกล้แล้ว ใกล้จะถึง แล้วจ้ะ
โอ้
นี่
เดินมาลูก
แม่มา
ไปไป ไปแม่
เนี่ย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 
หืม
เนี่ยเนี่ย
หืม
นี่
ไหน
ข้างหลัง มันสมองเลย
เว้ย ผู้เพิ่น อื
ลำตัวปูเพิ่นบอก
ม แมนนะ
ป้าป้าป้า
ย่างไปอย่าหันหลังมา
ได้นะ
จับไว้ตัว จับเล่าบันไดไว้
กลัวหน่อย
จับเล่าบันไดไว้
กลัว แป๊บนึงนะ ถ่ายรูปให้นะ
ไปเด้อ
มืดแล้วนะ
ไหวบ่หุ่นนุ่งเขาไหว
โอ้ยโอ้ยขามันขา
เออคนอยากความสูง ยืนอยู่นี่คุณน่ะ
แล้วแล้วขึ้นมากสุดกี่รอบคะ
อ๋อถ้าถ้านักท่องเที่ยวเยอะก็วันละสาม
คือสามนี่ตัวเองคือหยุดแล้วตัวเองจะไม่เอาอีกแล้ว
กินแล้วปะ
ไม่เอาอีกแล้ว
จะไปทำนาคาต่อถ้าถ้าต่อได้
โอ้ยาเถอะ
สามพอดีครับพอดี
ไปคนเดียว
นี้จะบ่ไหว
ก็บ่ไหวแล้ว
โอ้ลดน้ำหนักเนาะ
ชวนเขาไปนาคาก็ไม่ไป
ราคาจะกลับห้าชั่วโมงนะคะที่นี่ประกาศได้สามชั่วโมงค่ะ
ชวนเขาไปนาคาก็ไม่ไป
ไปยากจองล่วงหน้าอีก
ไปก่อนปีใหม่
ไม่ธรรมดา
นี่เสียงน้ำโตปูอ่ะ
ตอนหลังปีใหม่ก็โทรมาไปนาคีกัน นี่จะไม่มาแล้วเนี่ย
ก็เหนื่อยแค่จุดนี้แหละค่ะจุดต่อไปก็ไม่เหนื่อยแล้ว
แม่นะไง
ไป
น่ะหัวของ
อืม
โอ้ย
หนูอยากไปนาคา
เบอร์ซี่
โอ้ยมาจองคิวไม่ได้ถึงไม่ได้ไปเนี่ย
พอไปเสร็จเดี๋ยวพี่ไปส่งแล้วพี่ไปหาที่พักนอนรอ
เออความคิดดี
<laughs>
เอ้า
ความคิดดี
เพราะเราศรัทธาแต่เรามาถึงแล้วไง
จ้า
มันจองคิวไม่ได้เนี่ยประเด็น
จองได้จองทางแอป
แม่ เนี่ยลูกชายจองแล้วเต็มแล้ว
แอปต่างชาติแอปไหนเดี๋ยวก็จองทุกวันเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้คิวไปถึงปีหน้านู่น
จ้า แม่นเพราะว่าเต็ม ก็เลยได้มานี่
แม่
อนุโมทนาบุญ
แม่เบิ้ง
เหนื่อยก็พักก่อนได้
โอ้ นี่ไง ท้องของปูเพิ่น
นี่พี่น้องกันเหรอคะเนี่ยสองคน
จ้า
แม่ไปแม่แม่
โอ้แม่
ดันตูดแม่ไป
ไป
แม่จ๋า ช่วยหนูด้วย
ไป
มาน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถือเองน้ำมา
จะตายแล้ว
มาน้ำมา หนูหนูเถอะน้ำไหม
โอ้ยมันคือตำว่ะ
โทรศัพท์มีกระเป๋าใส่ไหมเดี๋ยวหล่นลูก
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวถือให้ ถือให้ดีกว่าเนาะ
นี่นี่ทองวะ
ท้องปู ท้องปูท้องปู
แม่พักก่อนเดี๋ยวเขาเดินต่อ
ไม่เป็นไร
โอ้เดี๋ยวยายแข็งแรงไปถึงนู่นได้เห็นไหม
นี่ก็เป็นจุดที่เก้าด้วยจ้า หน้าผา จุดชมวิว ขึ้นมา ก็จะพ่อหน้าผา
นั่งนะ
เอาเลยแม่นั่งลูก
หน้านี่
ลบไปนั่ง
นี่เลยจ้า
หมอหนูไม่ได้หมด
นั่นนั่งอยู่โขดหินน่ะในซีในซี
จุดพีคสุดๆเลยค่ะ จุดหิน จุดนี้ นักท่องเที่ยวท่านใดเห็นสนใจก็ลองมาผจญภัยด้วยจ้าถ้ำนาคี อำเภอบ้านแพงตำบลไผ่ล้อมด้วยจ้านี่ จังหวัดนครพนม เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมักที่สุด จุดนี้จุดพีค ก็จะเห็นบรรยากาศ ต่างๆ
จุดไฮไลท์ก็คือมุมนู้นนะคะ เราจะนั่งบนนู้นแล้วก็ถ่ายเพราะมันได้คู่กับหัว
นี่แล้วจ้ะเศียรที่เก้า นี่แหละค่ะ นี่เป็นเศียรที่เก้าของเพิ่น ของปู่นาคา นี่ค่ะ ขึ้นมาถึงแล้ว นี่ นี่ค่ะ ไปได้ เด็กๆเมื่อยบ่ ไปบ่ลูก อืมไหวมาสั่น
ไหว ผู้มันไหว
นี่ก็เป็นพี่ที่เพิ่น นำพาขึ้นมาเด้อจ้า นี่ไก่นำเที่ยวของเฮา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะไก่นำเที่ยวสวยๆคนงาม นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็น
พักก่อนยาย นั่งกินน้ำก่อนนะ พักนั่งโอ้ยยายนะ
นี่แหละจ้ะ เอ้ย เนี่ย
น้ำเดี๋ยวอุ้ยโทรศัพท์ลาไปหมดแล้ว
นาพา ปึ๊บ
นั่งก่อนยายนั่งก่อน
เออไปเลยจ้ะนี่ ปึ๊บ เป็นการ หลอดไต่ถ้ำลงมา จ้ะ
ยายมานี้เลยค่ะ
นี่บ่ ยังไง
ก็ให้ แน่ใจ
อืม
ฉันถามแล้วว่าเขาถามว่า คือบอกผัด
อุ้ย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ไปก่อนเลย มีทางลัดแบบสุดยอดเลย ก็อย่าส่งกันนะ ทางลัดคือทาง
ตรงนี้สนใจไหมคะมุมนี้ ถ่ายกับ เถาวันถ่าย
เอ้ยเห็นบ้านไผ
ช่องนี้
จ้ะ ลงมาจากเศียรที่เก้าก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้ะมาพอ นี่จ้ะ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง
เอาของมันแพง นี่หยังกับแพงเบิดบ้านแพงหัน แพงทุกอย่างเลย
นี่นี่ฮอเศียรเศียรใดล่ะคะนี่
ทีนี้เราไปเข็มที่หนึ่งค่ะ
เศียรที่หนึ่ง
ไอ้ข้างบนไอ้ที่มัน
จ้ะ
คุณดิ
ไป ไปเศียรที่หนึ่งกันนะจ๊ะ นี่เป็นเศียรที่หนึ่งนะคะตรงนี้
ทางลงยากง่ายกว่าใช่ไหม
ทางทางลงจะลงเราจะอ้อมลงทางโน้นนะคะ
เป็นห้อยหัวลงมานะคะเศียรที่หนึ่งตรงนี้นะคะ
จะมือคล้ายๆกันนี่แหละ แต่ว่าก็มีบันไดให้ค่ะ
นี่ค่ะ
ลงใจไหม
ก็ เกือบชั่วโมงเหมือนกันถ้าลงใช้เวลาลงเนาะ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะจุดนี้เป็น เศียรห้อยหัวลงมานะคะ ตรงนี้ จ้า ตอนนี้เราก็จะไปเศียรที่เจ็ดด้วยจ้านี่ ทางขึ้นเศียรที่เจ็ดจ้ะ หนึ่งมาแล้วนี่ก็เป็นเจ็ด
ลองเอากล่องมาเบิ่ง
นี่ จะขึ้นไปเศียรที่เจ็ดนะคะ
เย็นนะ
ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งเก็บภาพสวยๆนะคะ นี่นะคะ เป็นเศียรที่เจ็ด อืม
แม่คะตรงนี้นะ
แม่อัดวิดีโอไปเลย แม่ไล่วิดีโอให้ไว้ให้เลย
ตรงนี้นะ
นี่ไงแม่ถ่ายวิดีโอไว้ให้เลยนี่
มาก็ ก็ ระวังนะ
นี่ นี่โอเค มา ตามมาเลยนะจ๊ะ
นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
นะจ๊ะ อึ๊บ
ไม่มันเป็นเงาสะแทสะท้อนลงมาทุกคนที่ถ่ายมันจะเป็นอย่างนี้จริงใช่ไหมใช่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 
ขึ้นไปเศียรที่เจ็ดนะคะ นี่นะคะ ทางขึ้น ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ธรรมศาสตร์ต่างคนอื่น
เออ เย็น นี่นะคะ ขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
Oh my god วิวยังสวย นี่นัมบอดี้
นี่ห่อห่อเศียรเจ็ดไปค่ะนี่
อันนี้เข้าไปเศียรที่สองนะคะ
สอง
เราจะไปสวดมนต์ในถ้ำขอพรในถ้ำนะคะ
เป็นที่นั่งสวดมนต์ขอพรนะคะ เศียรที่สองตรงนี้นะคะ นี่ก็มาถึง ก็ ขอพรเสร็จก็มา ลั่นฆ้องนะคะ ตีลั่นฆ้อง ก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ ถ้า นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจผจญภัยนะคะ ก็ นี่นะคะ นี่นะคะ เว้ยลูกขออนุญาตถ่ายวิดีโออัดลง YouTube คนเข้าไปติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเด้อปู่เด้อ <laughs> เอาแม่กระทายอัด
เก็บไปทอนขอโทษ
โอเค โอเค
เธอไปให้แม่นั่งด้วยลูก
สมาธิเลย
โอ้
แล้วใครขับรถให้พี่พี่ขับเองเหรอ
จ้ะ
พาแม่กับเด็กๆมาเที่ยว
จ้ะ
โอ้ยเก่ง
อ๋อพอดี มา อยู่บ้านเกิดบ้านแพนนี่แหละ แต่ไป
บ้านแพน
จ้ะแต่แต่ไป ค้าขายอยู่ที่กาฬสินธุ์
อ๋อสาวบ้านแพน
จ้ะสาวบ้านแพน
ตรงนี้ช่องลมจริงๆนะลมเย็น
สาวบ้านแพนก็มาครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ไม่เคยมา นี่ก็ครั้งแรกค่ะ จ้ะ แต่ว่าไปอยู่ที่กาฬสินธุ์ น่าจะสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อแฟนได้แฟนที่นู่น
จ้า
ธรรมชาติไปขายอะไรอะคะ
พอ จะขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ขึ้นไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ
ย่างไปใกล้ๆก็ได้แม่พาไปไหว้
พอขอพรเสร็จก็มาลั่นฆ้องนะคะ ขอพรจากปู่นะคะ นี่ค่ะ
ไปแม่ซอมาแล้ว
นี่เป็นหัวที่สามนะคะเนี่ยค่ะ ขึ้นมาก็จะเจอหัวที่สามแบบนี้นะคะ เศียรที่สามนะคะ นี่นะคะ
ให้ไปไหว้ ขอพร สามเสียงเหมือนในฝันเลยอะนุ
อืม นี่ค่ะ พอขึ้นมาจากขอพร เศียรครบเศียรที่ห้าแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมาขอ มาเจอเศียรที่สามนี่นะคะ นั่นนะคะ เศียรที่สามตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ
สงสัย
ใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ ตอนนี้ จะพาไปดูจุดชมวิว
I love so beautiful.
ถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ น้องล่ะ น้องพี่ น้องพี่
เด็กหน่อย
หลานวิ่งไปก่อนแล้ว ไม่มีอันตรายหรอกไม่เป็นไร
แม่
อืม
ได้บ้านโคกก็ได้
ถามแม่ว่าบ้านแพงอยู่ไสว่าสิ
โอเคป่ะ
ฮะ อืม
ไปจุดชมวิว
นี่ก็แม่นนี่
น่าจะชมวิวอีกทางนึง
อืม
ถ่ายวิดีโอ พวกคอยไปพูดหรือถ่ายวิดีโอเลยบ่
เนี่ย
วิดีโอเลย
แม่หน้าค่ายูนุ่นเหรอ
แม่นแม่
แล้วคอยสิถ่ายกลับวิดีโอกลับขึ้นมาให้เจ้าโอเคเด้อเดี๋ยวอยู่นี่ไปเข้าไปคุณ
เห็นคนไหมครับ เห็นอยู่ติ่งหนึ่งนะ ได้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 
ได้เหรอ
อืมนี่เลย
ได้หัวที่สิบ
คนมีอยู่นิดเดียวนะ
ตอนนี้เขาพาลงมันบ่จ้ะนี่
จ้าลงแล้วค่ะ ลงไปชมหัวที่แปดกับหัวที่สี่ข้างล่างนะคะ รวมทั้งเมืองบางบทค่ะ
อืมเอ้พาไปเบิ่งหัวที่แปด กับหัวที่สิบแม่นบ่จ้ะ
หัวที่แปดกับหัวที่สี่ค่ะ
หัวที่แปดกับหัวที่สี่แล้วก็เมืองบางบทนะจ๊ะนี่ มาเลย ตามมานะจ๊ะ
ฝั่งทุ่งลังกาฝั่งบ้านโคกไทยก็สวยนะ
งามได้ทางพ้นกระแดง
งามนะ
ทางพ้นกับงาม
นี่จ้ะ
ค่ะ เนี่ยหัวที่แปดนะคะ เนี่ย คือหัวที่แปดอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ข้างล่างเหรอครับ เนี่ย หัวที่แปด
อ๋อ นี่เป็นหัวที่แปดเลยจ้า เมืองบางบทกับหัวที่แปดนี่ก็นักท่องเที่ยวมันก็มานำกันนะจ๊ะ มาเบิ่ง
ถ้าบางทีกลุ่มเขาก็ลูกลูกของลูกเวลามอสเขาก็จะตายต้นไม้
อันนี้คือเมืองบางบทนะคะ เมืองบางบท
อืม
บางบทลับแลค่ะ
เมืองลับแลพี่น้อง
ไม่ใช่ค่ะ
เคยเห็นบ่พี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันเด้อเมืองลับแลเมืองบางบท เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อืม
ถ่ายรูปนะคะ บางบทลับแลนะคะ ถ่ายรูปไหม
นี่บ่
เดี๋ยวเราก็ไปขอยืมรูปเขา
ไหนเข้าไปถ่ายข้างในก็ได้ สวยข้างในรอรอคิวแป๊บนึง
เรานานๆไม่ได้นานขึ้นก็ครั้งเดียวพอ
เดี๋ยวชุดนี้ออกก่อน
เข้าไปข้างในก็สิเป็นเมืองบางบทเด้อจ้ะ
แล้วเราค่อยเข้าไป
ก็บ่มีคนเคยเข้าไป นี่ล่ะคือทางเข้าเมืองบางบท ภาคอีสานเพิ่นว่า เมืองลับแล เป็นทางเข้าเมืองลับแล จ้ะ
หนึ่งสอง โอเค
แม่อัดวิดีโออยู่ลูก
เหรอ โอ้จริงเหรอ
บ้านคน
แต่ว่าแต่เริ่มเริ่มเริ่มรู้เป็นพญานาคเมื่อกี่ปีแล้วค่ะ